สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวค่ายรถจากฝรั่งเศสครับ ยี่ห้อ Tropix ครับ รุ่น Sydney T+ ครับ วันนี้เรามาแกะกล่องกันเลยครับ มาดูเลยครับ เป็นเฟรมเสือภูเขาครับเป็นรถเสือภูเขาครับ ตัวท็อปครับ สีส้มดำด้วยครับตัวนี้ แน่นจริงๆเลย
ใช่ปะ
ติดล้อครับ เดี๋ยวขอผู้ช่วยหน่อยครับ ขอผู้ช่วยหน่อยครับ ยก ยก ยกต่อเดียว โอ้โหสวยสวยมากเลยครับ สวยมากเลยครับ อะไร คุ้ม โอเคครับ ครับ ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วนะครับ มาดูรูปทรงกันครับ มาดูอะไหล่ที่ให้มาครับ ตัวนี้จะได้อะไหล่เป็น ขอโทษครับ อะไหล่ที่ให้มาจะเป็นตัว XT ครับ อะไหล่ที่ให้มาตัวนี้จะเป็นตัว XT M8000 ครับ ใบจานหน้าใบเล็กครับ แล้วจานหลัง โอ้โห เยอะมากครับใหญ่มากครับ ตัวนี้นี่ เหมาะสำหรับ ขึ้นเขาเลยครับ 129ครับ โช้คมาดูโช้คกันครับ มาดูโช้คกันครับ โช้คนี่ เป็นของ Magura ครับ Magura TS8 DL02 ครับตัวนี้ครับ เป็นดิสน้ำมัน ครับ แล้วก็ใบดิสเนี่ยครับดิสเบรก อยู่ในกล่อง เป็นดิส นี่ครับของแถมครับ นี่ครับดิส Magura ครับ ตัวนี้ครับ น้ำหนัก ค่อนข้างที่จะเบาครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปราคาตัวนี้อยู่ที่ 52,900 บาทครับตัวนี้ครับ แล้วเรามาดูล้อกันครับที่ให้มาสุดคุ้มมากครับราคานี้ ตัวนี้เป็น ล้อฟอร์คอมครับ Red Power ครับล้อ29คุณสมบัตินี่ไม่ต้องพูดถึงครับราคานี้ ลื่นครับล้อตัวนี้แถมยาง ฮาจิสันครับ ไทแพนตัวนี้ครับฮัสกิน เกาะถนนได้ดีครับ ผม ว่าราคานี้ถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นแล้ว ยี่ห้อนี้น่าสนใจและก็น่าเล่นมากครับ สำหรับ การรีวิวการปั่นเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอบคุณมากครับท่านผู้ชม ครับขอบคุณมากครับ